สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์นะคะ มอร์นิ่งค่ะทุกคน วันนี้เหลือเก็บงานนะคะ เก็บงานเสร็จก็จะย้าย ไปขุดต้นไม้ต่อค่ะ อาจารย์ออสกำลังปรับ ให้รถวิ่งขึ้นได้ค่ะ ค่ะมาดูหน้างานค่ะ เหลืออะไรบ้าง เหลือถมตรงนี้ ปรับระดับ นี่ ส่วน เอฟ ซี ที่บอกว่า <coughs> ท่อมันสั้นเกินไปอันนี้แกได้เจ้าของนาได้เอามาเสริมแล้วนะคะ สี่ท่อเอามาเสริมแล้วค่ะ มันจะได้สมดุลกันเนาะมันจะได้พอดี โอเคแล้วก็ปรับพื้นนี้นะคะ ทำถนนใหม่ ให้ได้ระดับสวยงาม ไปละอาจารย์ออสไปละ ไปเอาดิน บองเก้าค่ะพี่น้อง อืม รอกค่ะรอก เดี๋ยวมันมืนหัวแตก นี่ค่ะเอาเอาเอาความสูงจากที่แฟงดินตรงนี้ ไปเทตรงนั้นนะคะ ทำถนน มันพันในระดับค่ะเมื่อนี้ก็คงจะเสร็จเนาะ อ่ะ อาป้าถือบินไว้มีบ่ใส่ โอเค แต่ส่งย่ำไหน โอเค บ้านนนสูงเด้อ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอาเบอร์โทรให้แล้วโทรบอกเพิ่นก่อน กำลังจะเอาทราย <laughs> เอาทรายไปส่งที่บ้านโนนสูงนะคะ เที่ยวละหกร้อยบาท กวนยานะ อาจารย์เอิร์ธ กวนหญ้าออกเนี่ย นี่ควดควดนี่ ควดหญ้า เอาหน้างามๆให้สมกับราคาหน่อย เอาคือเมายากแถวบ้านนี่ เอ๊ะ กวดหญ้าออกเนี่ย กวดหญ้า กวดหญ้าออกให้งามๆสมกับราคาหน่อยลูกพี่ <laughs> เออเอาหญ้าทิ้งก่อนเนี่ย เอาทิ้งก่อน เออถูกต้องถั่วต้ม แล้วลอกตรงนี้นะคะ ลอกบางๆพี่น้อง นี่ เงี้ยนเพิ่นเงี้ยนเพิ่นอยู่ทางบ้านเรื่อยๆเออไปเรื่อยละทางดี ส่งทรายค่ะพี่น้อง ส่งทรายสองคันทรายสวยงาม คัดสรรให้สวยๆเลย จากกิโลเงี้ยเนี่ยสันไปโน้นสูงอย่างนี้ จากนี้ไปโน้นสูงจากกิโล สิบโล สิบโลสิบกิโลนะคะ จากนี้ไปประมาณสิบกิโล รถสองรถก็ไปค่ะพี่น้อง เก็บเล็กผสมน้อย <laughs> จานป้อ เสียบดคุยอะไรเนาะตรงนู้นน่ะ โอ้วันนี้ป๋าของเรามานะคะวันนี้ เพิ่งมาจากกทม ไปงานบวชหลานมา ไปลูกพี่ มันเบาบางตรงนี้หนูว่า <laughs> เดี๋ยว เราคัดอันนี้ให้มันสวยๆแล้วก็เอาดินมากบค่ะพี่น้อง <laughs> คัดสวยๆให้สมกับราคา สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีทุกๆคน ตอนนี้ก็ เก้าโมงแล้วค่ะ กินข้าวเพิ่งอิ่มเนาะ ยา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 เอาไปเด้อ เดือนหน้าก็คงจะได้เกี่ยวข้าวแล้วค่ะพี่น้อง คงจะได้พาอาจารย์ออสเกี่ยวข้าว แมคโครก็คงจะเป็นเสี่ยโบ๊ทแหละถ้าเกิดว่างานมันพร้อมกันเนาะงานเกี่ยวแล้วก็งานขุดพร้อมกันก็คงแยกย้ายกันทำ จารย์ออสบอกว่าไม่นอนนะคะ ไม่ได้นอน จะไปกลับ จะค่ำขนาดไหนก็ไปกลับค่ะพี่น้องโอ้ยก็เป็นห่วงเรา มันเที่ยวไก่เนาะค่ะเนี่ยโตนเรา แล้วเลยสิง่อมเห็นงานเมื่อยๆขับรถกลับบ้านอีกเป็นเครื่องชั่วโมงค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาที่สะดวกเนาะ เสร็จงานนี้เสี่ยโบ๊ทก็จะพาอาจารย์ออสไปขุดต้นไม้ จำนวนสามสี่ต้นแล้วก็ เอาเทรลเลอร์นี่แหละค่ะไป ทำบันได บันไดเขาเอามาส่งแล้วค่ะเอาไปติดตั้งเอง ทีมงานก็คงจะได้จอดแหละค่ะเพราะว่าเทรลเลอร์ทำบันไดอยู่ อีกนิดนึง สวยงามเลย อ่าโอเค โอ้โห สวดโมโก้เลยค่ะพี่น้อง ไปเลย เยี่ยม อ่ะ ลุยกันต่อค่ะ เราก็ไม่ได้ถ่ายก็ไม่เป็นไร รับวิตามินซี <laughs> ตอนเช้า อ่ากบกบกบถมถมถม จอดรอทีมงานนะคะ ไฟตี้ไฟตี้มานะ มามามา จานออดพร้อมแล้ว อ๋อลงมาทำอะไรลูกพี่
พม่าบุก
<laughs> เอาไม่เอาขวดน้ำเหรอคะ โอ้ เอาเล่นหันหันแล้วแล้ว <laughs> พม่าบวกว่าสั้นพี่น้อง <laughs> น้ำก็ไม่เอาไปเอาไปทำยังไงเนี่ย พม่าบุกว่าสั้นเสียบด เอาแล่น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 อ้าวบึดบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด <laughs> โอ้ยอยากหัวเนาะ แล่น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  <laughs> พะยะครับ ฮะ เอาน้ำมันกันต่อค่ะ เด็กเดินน้ำมันนะคะอันนี้อะไรเสีย ฉีกบินเองเหรอ โอ้ย เอาแต่เสาแถนอค่ะ ไปเลยลูกพี่ อ๋อผู้ใดมากกับฉีกบินเอาเด้อค่ะเด้อ เจ้าของที่ไม่ฉีกเองนะคะ ฉีกเอารถให้รถมาสั่น เสียบไว้ อ้าวเสียบด ลุยต่อค่ะ จันออดโดนพม่าบุกขาวิ่งเข้าป่าแล้ว <laughs> แต่อยากหัว ห้องน้ำไม่มีนะคะ นี่ค่ะทางเห็นไหม นี่นี่ โอเคค่ะคลิปนี้แฟงก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ